ยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGearReviews ช่องที่รวบรวมทุกนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต และเปิดโลกแห่งการเดินทางครั้งใหม่ ในทุกคลิปวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าคันจิ๋วแต่เจ๋งที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก นั่นคือ BYD Seagull สองพันยี่สิบหก รถไซส์เล็กที่มาพร้อมภารกิจใหญ่นี่คือคำตอบของ BYD ต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นในรถยนต์ไฟฟ้าราคา ประหยัดประหยัดพลังงานและขับง่ายในเมืองใหญ่ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อน BYD Seagull อยู่ในกลุ่มรถยนต์ซีรีส์ Ocean ของ BYD ที่มุ่งเน้น เรื่องความคุ้มค่าความเรียบง่าย และคล่องตัวในเมืองแต่ถึงจะตัวเล็กรถคันนี้ก็อัดแน่นด้วยนวัตกรรมที่ไม่ธรรมดา ภายนอกของ Seagull รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมเล็กน้อย จากรุ่นก่อนหน้ายังคงไว้ซึ่งดีไซน์ทันสมัย เส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดแบบเฉียบคมเส้นตัวถังดูสะอาดตาและหลังคาลอยที่เพิ่มความมีสไตล์ด้านหน้าของรถออกแบบแบบมินิมอลแต่ดูโฉบเฉี่ยว และแน่นอนว่าดูทันสมัยแม้ในขณะจอดอยู่เฉย ฮ่าฮ่าตัวรถมีความยาวไม่ถึง สี่ เมตร เหมาะอย่างยิ่งกับถนนในเมืองพื้นที่จอดรถแคบหรือการขับขี่ ในสภาพจราจรแน่นหนาถึงจะเล็กแต่ภายในกลับกว้างเกินคาดต้องขอบคุณแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าที่ช่วยให้การจัดสรรพื้นที่ภายในทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีอุโมงค์เพลากลางเหมือนรถน้ำมันทำให้พื้นรถเรียบผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายขึ้น ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่ทันสมัยวัสดุเน้น ใช้งานจริงแต่ไม่ทิ้งดีไซน์ มาพร้อมหน้าจอเรือนหมายแบบดิจิทัล และจออินโฟเทนเมนต์ลอยตัวขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วใหม่ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้งานลื่นไหลรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และแน่นอนว่ารองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ หัวใจของ Seagull คือแพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ที่พัฒนาโดย BYD เอง ซึ่งช่วยให้รถประหยัดพลังงานและควบคุมระบบต่างๆ ได้แม่นยำมากขึ้น โดยในปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง รุ่น ได้แก่รุ่นมอเตอร์ สามสิบ กิโลวัตต์ ประมาณ สี่สิบ แรงม้า และรุ่นมอเตอร์ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ ประมาณ เจ็ดสิบห้า แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่เบลดเลฟขนาด สามสิบจุดศูนย์แปด กิโลวัตต์อหรือ สามสิบแปดจุดแปดแปด กิโลวัตต์อ ระยะทางวิ่งก็แตกต่างกันไปตามขนาดแบตเตอรี่รุ่นเล็กวิ่งได้ประมาณ สามร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี ที ซี และรุ่นใหญ่สูงสุดถึง สี่ร้อยห้า กิโลเมตร ในชีวิตจริง โดยเฉพาะการใช้งานในเมืองคาดว่าจะใกล้เคียงมาก เพราะมีระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ Brake Braking อัตราเร่งแม้ไม่หวือหวาแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองรุ่นมอเตอร์ใหญ่ สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมงได้ในประมาณ สิบ วินาที และแน่นอนว่าให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบและตอบสนองไวเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง ด้านการชาร์จไฟ Seagull รองรับทั้งการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี และชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ซึ่งสามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในประมาณ สามสิบ นาที ใช้เวลาพักดื่มกาแฟหรือซื้อของก็ชาร์จเกือบเต็ม พร้อมทั้งใช้แบตเตอรี่เบลดที่มีความปลอดภัยสูงมาก สิ่งที่น่าตื่นตาอีกอย่างคือราคา Seagull สองพันยี่สิบหก เปิดราคาต่ำมาก โดยในบางประเทศอาจต่ำกว่า สี่แสน บาท ทำให้เป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดในโลกแต่ยังให้ฟีเจอร์ครบครันทั้งระบบความปลอดภัยพื้นฐานอย่าง เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยหลายจุด ในรุ่นท็อปยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันที่มักจะพบในรถหรูราคาแพงเท่านั้น BYD ไม่ได้สร้าง Seagull แค่เป็นรถยนต์ราคาประหยัดแต่เป็นการยกระดับนิยามของรถยนต์ไฟฟ้าระดับเริ่มต้น และสำหรับคนเมืองนักศึกษาคนที่ซื้อรถคันแรก หรือแม้แต่บริษัทที่ต้องการรถไฟฟ้าระบบฟลีตราคาคุ้มค่านี่คือตัวเลือกที่ควรพิจารณา ช่วงล่างของรถก็น่าประทับใจแม้จะมีฐานล้อสั้นแต่การเซ็ตช่วงล่างถือว่าทำได้ดีเยี่ยมขับผ่านลูกระนาดหรือตัวหนอนก็ยังให้ความนุ่มนวลพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำและวงเลี้ยวแคบมากทำให้จอดรถหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบง่ายสุด ฮ่าฮ่า แน่นอนว่าอาจมีข้อเสียบ้างเช่นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างจำกัดเหมาะกับถุงช้อปปิ้งหรือของเล็กๆมากกว่าการเดินทางไกลและวัสดุภายในอาจไม่หรูเท่ารถราคาแพงกว่าแต่สำหรับเป้าหมายของรถคันนี้คือความคุ้มค่าและการเข้าถึง อี วี สำหรับทุกคน ต้องบอกว่า Seagull ทำได้เกินคาด และที่สำคัญ BYD เริ่มขยายตลาดไปทั่วโลกแล้ว Seagull ได้รับความนิยมมากในจีนและกำลังจะเปิดตัวในละตินอเมริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปภายในปลายปี สองพันยี่สิบหก ยิ่งตอนนี้มีการขยายจุดชาร์จและยังมีนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐในหลายประเทศ ทำให้รถคันนี้มาในเวลาที่เหมาะเจาะสุด ฮ่าฮ่า สรุปแล้ว BYD Seagull สองพันยี่สิบหก คือรถไฟฟ้าที่ไม่ใช่แค่ประหยัดแต่คือการปฏิวัติวงการ อี วี อย่างแท้จริง เล็กแต่ครบใช้งานง่ายฉลาดและเข้าถึงได้นี่แหละรถสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มองหาทางเลือกสะอาดในเมือง ขอบคุณที่รับชม NextGearReviews ถ้าคุณชอบรีวิว BYD Seagull สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่ออัปเดตรถใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนอนาคตของการเดินทางแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขับให้สนุก และเปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ สวัสดีครับ